หลับสบายดีแล้วแหละ แต่ขึ้นวันนี้ขึ้นนั้นเลยนะเจ้านะ
ขึ้นไหนพี่
ขึ้นก่อนเข้าห้วยมอนแล้วก็ตัดขึ้นสันนั่นนะ สันที่จะไปขึ้นเขาเขียว โอเคแล้วแต่เราไม่ขึ้นถึงเขาเขียวเล็กหรอก กลางๆเลยนะแพ้นะ
จ้างเก็บนี่ได้โลละบาทโล50 สตางค์ ดีไหมใช่หรอหมูหมาเอือผู้เมืองแค่ ที่หลีนั่นหรือ
เป็นเลย
ไอ้ดูหมาเอือผู้เมืองแค่
ได้ทั้งเงินได้ทั้งทอง
ระเบิดระเบิด
<laughs> ก็กลัวก็กลัว ผัดอะไรนะแม่นะ
แค่
ใช่ใช่
แค่
เยี่ยม
จะห่อไปนะห่อไปด้วยนะ
ก่อน
ใส่เลย
แต่นี่ก็
ผัดถั่วแขก ใช่ป่ะ
ผัดถั่วแขกใส่หมู
ใส่หมู
จริงๆเขาจะไม่ผัดใส่หมูนะถั่วแขก
เหรอ เพราะแขกไม่กินหมู
ใช่เพราะแขกไม่กินหมู แต่เราไม่ใช่แขก
ใช่ป่ะจ๊ะ <laughs> อร่อยดิ นี่ตัวแขกใช่ไหม แขกกินนะพวกแขกไม่ชอบไปกินนี่
โอ้โห เยอะจังวะแมลงวัน
ใช่ครับ แป๊บเดียว ครับ
ยตาปะทองหรอจอยเนอะมาท้อง
ขัดหัว
แต่พี่ตาอุ้ยเนี่ยมาแต่
ขัดหัวจี้ดู
ท้องมันนี่จุ้งท้องหรอแค่เมียมันนี่ข้างท้อง
อย่าก่อเก็บไว้กินแล้วหน่อยกูไม่กินแล้ว
ไม่ได้
Bahayaดูลุกลุกเมื่อมั้ง ให้ทอดื้อไงเนอะ ไตเลยบ่เนอะ บัก มา
สวัสดีครับ เช้าวันที่3นะครับของการลาดตระเวนนะครับ ก็เมื่อวานก็ กลับมานอนที่เดิมนะครับวันนี้ก็ ต้องกลับมานอน ที่เดิมนะครับน่าจะทุกวันละเพราะว่า แหล่งน้ำนะครับไม่มี มันจะมีตรงนั้นจุดเดียวนะครับ แต่จะมีอีกทีก็เมื่อวานนะครับที่ขึ้นเขาสูงแล้วก็ตีลงไปนะครับตรงนั้นนะจะมีแต่ว่าไกลนะครับแล้วก็สีก็ไม่ค่อยสบายเลยนะครับ ก็เลย ตัดสินใจนอนตรงนั้นนะครับจนจบภารกิจนะครับ ก็พรุ่งนี้คืนนะครับก็อีกวันก็เดินทางกลับ นะครับก็วันนี้เราก็จะไป เส้นทางที่ผมเคยมาเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับช่องที่ว่า มีมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับทำช่องทางแวะก็จะขึ้นตรงช่องนั้นนะครับ ก็จะเดินขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะ ไม่สูงมากนะครับเห็นพี่เขาบอกนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับจนกว่าจะจบภารกิจ ของ ภารกิจลาดตระเวนในครั้งนี้นะครับ เช่นเคยนะครับก็มากันด้วยกัน4นายนะครับให้4เฝ้า ฐาน1คนนะครับ ก็มาแน่นะครับ พี่แอร์จอดาแล้วก็จ้อยนะครับ ก็เมื่อวานก็มาเดินเส้นนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะแยก ที่เราก็ เดินมาสักพักนะเมื่อวานเราจะขึ้นด้านบนนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะแยกซ้ายมือนะครับ นี่นะครับซ้ายมือ เราจะเลาะไปตาม เป็นทานนะครับแล้วก็ตัดขึ้นยอดนะครับ เพราะว่า จะไปดูด้วยนะครับว่าเส้นมอไซค์วิบากนะครับ ไปถึงไหนนะครับแต่ว่าก็ไกลอยู่แหละ
เป็นราคาดีๆ
น่าจะไปลงที่ อีกตัวอำเภอนะครับอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่า ไกลครับมันมีภูเขากั้นนะครับ
ถ้าราคา
ก็มาดูอีกรอบว่า เขา จะได้มาไหมแต่ว่าดู
ไอ้หน้าแค่แล้วนี่ยัง
ลักษณะ รอยแล้วก็ไม่มีนะครับ แต่ไปดูเพื่อความ มั่นใจนะครับ
โอ้หน่อไม้แม่งหน่อใหญ่วะ
ก็นี้ เราก็เดินมาถึงแยกแล้วครับ รอบที่แล้วเราจะไปเส้นนู้นแต่ว่ารอบนี้เรา มาเส้นนี้นะครับเราจะเป็นเส้นนี้เลย เส้นที่มอเตอร์ไซค์วิบาก นะเมื่อวิ่ง แต่ดูร่องรอยแล้วไม่มีนะพี่นะ ไม่มีรอยแล้ว เมื่อก่อนเขาจะผูก เชือกทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ แต่ตอนนี้ตั้งแต่รอบนั้นก็ดึงออกกันไปหมดละ นี่เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะ
มันก็เก่ง
ตัดขึ้นช่องนี้เลย
มันพาขึ้นช่องมันรู้ที่
ที่นี่ก็มีคนน้ำ ไม่รู้
นี่รอยมอเตอร์ไซค์เราก็จะตามไปนะครับ ตัดขึ้น เขา อุ้ยนู่น แต่จะตัดทิ้งไปเลยนะจะ มันทำโผล่ไว้ ก็เจอนะครับ รอบนู่นเดือนที่แล้วก็มาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมานะ เพราะต้องไปนอนช่อง รอบนี้เลยมาดูเลยครับ
มาไม่ทันไอ้เหี้ย
ผักหวานเนี่ย โอ้ย นี่นะ
เยอะแค่ลูก
จอยถ่ายรูปด้วยจ้ะ นี่
ไปละ
มันก็ช่องนู่นอีกช่องนู่นอีกช่องนู่น ตามไปดู เนี่ยมันฟัน ต่อไม้ต้นไม้ ที่ขวางทางนะ ดูกันต่อครับเรื่อยๆ เฮ้ยหมด นี่ครับเส้นทางที่เราตามมาได้สักพักนะครับ ก็จะตัดมานี้เลยนะครับ เราข้ามนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนี่ นะครับพอที่เราเก็บได้แล้วก็เผานะ ทำได้นะน่าจะได้นะ
ครับครับนี่แหละเนี่ย
อันนั้นเผาได้เผาได้
เอามาเนี่ย
มูยาพูดด้านเนาะยาว
ก็เดี๋ยวเราเจอพวกไว้เราก็จะ หาออกให้หมดนะครับ นี่เจอแล้วอัน ที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้นะ
อะไรเนี่ย
ก็จะไปลงอีกที่หนึ่งนะครับ น่าจะไปไกลเลย นะครับร่องรอยวิบาก ก็มาใช้ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์นะครับจริง มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่จังหวะเจ้าหน้าที่น่าจะ ช่วงไม่อยู่หรือลาดตระเวนนะเพราะพื้นที่ที่รับผิดชอบก็เยอะนะครับ ก็คนจำนวนไม่กี่คนก็จะดูแลตลอดก็คงไม่ใช่นะครับ ก็ อาศัยช่องโหว่นี้นะครับ ที่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่หรือติดภารกิจ เดินป่าก็นะครับแอบลักลอบ เข้ามาใช้พื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเจอก็ต้องเตือนต้องแจ้งกันนะครับ นี่คือขยะเก็บให้หมด ครับเดี๋ยวเราก็จะ เดินกันไปเรื่อยๆนะแม่นะ
ต้องตามไปเลย
ครับตามไปเรื่อยๆครับเอาแค่ ไม่เย็นมากนะเพราะเราต้องกลับมา ทำหุงข้าวทำกับข้าวอะไรกันอีกนะครับ
ไม่ต้องเย็นเอากลับสักทุ่มหนึ่งพอ ก็ได้ไม่กี่จาน
เอ้ยแต่เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวจะตามไปดูกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ตัดขึ้นยอดเลยจ้ะนะ ทางนะ
หม้อน้ำเริ่มเดือดแล้ว
เดี๋ยวเขาไปพักบนยอดนะ หน่อยนะ
เนี่ยรอยมันไม่ชัดเนี่ย
อะไรจ๊ะ หมู
รอยตัวเนี่ยมันไม่ชัด
เนี่ยชัดดูเนี่ย
เนี่ยมันไม่ชัด
ไป
มาเก่งมา ชัดเจ้าเลยนะ
มั่ว
อ้าว ใช่ไง
ฉันไม่ดิไป ลงคนดีกว่า ขึ้นเขาแล้ว
ไม่ชัด
พรุ่งนี้ก็ขึ้นอีกครับลูกนึง นี่ก็สูงกว่าเรื่องอยู่
อะไร ไม่ชัด
รอยมันขึ้นแล้วนี่
เดี๋ยวได้ไปฮะ นี่ฮะ ทางที่วิบากตัดขึ้นมานะครับ นี่ก็ตามรอยเนี่ย สูงเลยครับ
ที่บางอุ้ย ไงนี่ก็คือเนี่ย ไอ้ลูกผู้ช่วยเรา
นี่ครับ ยอดเขาสูงเลยครับที่ตัดขึ้นมา มอไซค์ตัดขึ้นมานะครับก็ตีตามขึ้นมาดูกัน หอบกัน เป็นแถวครับ แต่ว่าเริ่มถึงยอดแล้วล่ะ หน่อยครับเดี๋ยวได้พักกันก่อน หม้อน้ำเดือดครับ ก็เราเจอ ที่ทำสัญลักษณ์ไว้เรื่อยเราก็ตัดเรื่อยนะครับเดี๋ยว เผาทิ้งเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพักกันก่อน พักก่อนครับ นี่ สัญลักษณ์ครับ ดึงออกแล้ว
เดือดเลย
เอายาดม
ยาดม
กินนี่นะ
เผาทิ้งให้หมด จอยเผาทิ้งหมดไว้
นั่น ขนาดขึ้นสูงขนาดนี้นะ
ขึ้นไปยอดนู่นแหละ ไม่แพ้นะ รอยมันขึ้นมาเส้นข้างบนนะ ยอดก็ตีลงไปอีกที ตรงนี้ก็โอเคป่ะพี่ เหมาะไหมโอเค
เหมาะ
นะเดี๋ยวสัญญาหน่อย เฮ้ยต้น มะค่าด้วยจ้อย เดี๋ยวต้นมะค่าอีก ต้นมะค่า
ต้นมะค่า ไหวทั้งก็แหละ
นี่ป่ะเพ่
นี่คือกี่
ขึ้นไหม ขึ้นไหม
คือกี่
ไม่ขึ้นเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยโล่งดีแล้ว
ขึ้นสัญญาณขึ้นแล้ว
ขึ้นมา
โอเคครับก็เที่ยงนี้เรา จะพักเที่ยงกันตรงนี้นะครับ เพราะมันล่มดี
จะเกลียดอะไรไม่รู้นะ
มันมีสัญญาณนะ
เตรียมผมแล้ว
เดี๋ยวจะย่างปลาหวาน
ไปหาที่บุฟเฟ่ก่อน โอเคหามุมเลยนะ
ที่หนึ่ง
มันจะไม่รั่วยังไงถุงไอ้สีเนี่ยแตก
เดี๋ยวถุงเดียวก็ได้ถุงเดียวมี
เนี่ย นะ เนี่ย
แตกทุกลูกเลย
เนี่ย
หนอนเลย
พริกกูยังแตกเลยนะ แตกข้าง ใช่ไหม เนี่ย
อาจจะ
แตกข้างดียังแตกตรงกลางอีก ไวเงี้ยเลยนะ เรากินไม่เรื่องมากอยู่แล้ว
สองอย่างร่มเนี่ย
มากันทางไหน ไม่พวกมันขึ้นไง ไม่ใช่หรอก ถ้ามันมีแต่พวกสาวๆมากูให้ขึ้นไอ้นี่มันมาแบบผู้ชายกูไม่ขึ้นหรอกมันไม่ดี
ครับบ่ายนี้ก็จะ ลงนะฮะจะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่ามาดูแล้ว ไม่มี เส้นทางที่มอเตอร์ไซค์วิบากใช้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็จะเป็นผ้าที่ผูกไว้ก็นานแล้วนะครับมันเปื่อยเริ่มอะไรแล้ว นะครับแต่ก็มีเส้นทางเก่านะครับที่ไปนู่นแต่ว่า เดินไปดูก็ไม่มีร่องรอยแล้วนะครับ ก็น่าจะเบาแล้วก็บ่ายนี้ก็เลยเดินทางกลับกันดีกว่า นะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไป ใช้เส้นทางใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กลับฐานที่ตั้งนะครับไปเรื่อยๆครับ ลงเขาอย่างเดียวแล้วครับแค่นี้
ดูมันคนเดียวคนเดียวมันก็เหนื่อยทั้งเก็บทั้งที่น้ำก็ แต่เมียผมนี่ดีนะลุกขึ้นมาเก็บผักกูนะพัด มันขึ้น บางทีตี 4นี่มันไม่เรียกผมหรอกผมตื่นแล้วมันเก็บผักกู20-30 โลมันเก็บเสร็จแล้ว <laughs> จริงมันไม่เพราะอย่าปวดหลังนะ อย่าเก็บผักกูแล้วอย่าปวดหลังเก็บไม่ใช่ ไม่เอาล่ะ
ไม่ฟังมั้ง
ไม่รู้ มันออกป่ะ
นี่ก็ระหว่างขาลงนะครับเกิดอุบัติเหตุ
ออกแล้ว
เหยียบหนาม คนอื่นเขาเดินแย่ๆไม่เหยียบเหยียบอยู่คนเดียว
กูไม่น่าฟันลงเลยสัตว์เอ้ย
<laughs>
แบกทั้งกองหิน
โอ้โหตึก
โดนทั้งแตนโดนทั้งน้ำ
<laughs> ลองล่างละ พักแล้วครับ เย็นนี้ ฟ้าก็ครึ้มนะครับ น่าจะตก
เก็บทำกับข้าวแล้วเว้ย
โอ้ยตกแน่เย็นนี้
เจอ นั่น ไม่รู้ใครเลย
รถเครื่อง
วิบากนะ
มันมีอะไรรถเครื่องเข้ามาคันนี้ ใครไหม
ไม่รู้
คนพื้นที่ป่ะ
ไม่ใช่พื้นที่อะไรพี่
มาทำอะไร
แต่อยู่น่าจะแค่วัยรุ่น
ดัดถอนมือ
ฮะ
มันมองกันไม่เห็นหรอมั้ง
เด่น
เห็นเหรอ
เดี๋ยวก็ชะเง้อมอง
ครับอันนี้เราก็เดินมาถึงที่พักแล้วนะครับเพราะว่า
มัน มองกันด้วย อ่อนไป อ่อนไปเลย
ฝนก็จะตกแล้ว
เยี่ยมมาเหรอ
คืนนี้ดู
เน็ตไทยบันชี
ส่งแล้วก็ตกแน่นอนครับคืนนี้
มีปืนเลยเหรอพี่ ไม่มีอ๋อ ช่ำโอ้โห มันมาขนาดนั้นถ้ามันมีแล้ว มันคงอยู่อีกแล้วมั้งได้
<laughs> เดี๋ยวพักก่อนนะครับ เก็บไปก่อน
ครึ่ง
โอ้
โอ้หมอแพ้เลย
แกงอะไรทีนี้
โอ้หมอแพ้เลย เดี๋ยวกูหุงข้าว
นี่แกงปลา เชฟสีครับ
แกงปลาหมู
วันนี้อาการก็ดีขึ้น
ติดหนังดีขึ้น
98% แล้ว
ใช่
เอา ลืมไปเลย โย
ก็ตอนนี้เราก็นั่งพักผ่อนกันแล้วนะครับพอดี ว่าจะมาหุงข้าวสีก็ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว หุงข้าวทำกับข้าวแล้วนะครับ เผอิญว่า ฟ้าก็ครึ้มคืนนี้ดูแล้วทรงน่าจะตกหนักนะพี่แอนเนาะ
น่าจะตก
น่าจะหนักครับ ก็ ไปอาบน้ำกันแล้วนะครับคนสองคนละเดี๋ยวผมก็สักพักก็ เดี๋ยวรอปิด GPS เสร็จก็จะไปลงไปอาบน้ำเหมือนกันนะครับ คืนนี้ก็จะตัดต่อคลิป ของวันนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแผน คุยกับน้องน้องบอกว่า อาจจะไม่ขึ้นเขาละอาจจะเปลี่ยนเดินลงด้านล่างนะครับ ไงก็พรุ่งนี้ก็ จะได้ดูบรรยากาศนะครับ สถานที่ที่ ลาดตระเวนกันนะครับ เจ้าดาก็เพิ่งไปอาบน้ำมาเรียบร้อยละ
เปิดนี่ตามมาปล้น ของแค่ไหน
Đó ba cái này ok cái cây cái là mấy này chỉ trang vậy bác cũng gác cái bơอยู่กี่bữa trẻ
อัลบั้มเนี่ยมันถ่ายรูปความไม่อยู่รูปเนี่ย ที่รับคาโตะ แอบถ่ายมันอยู่รูป
กาบุล่าเริ่มมาจากไหนไม่จิหมด มันมีบล็อกเก็ต
พรุ่งนี้นะเวียนะ พรุ่งนี้นะยำแตงนะ
ตำแตง ส้มตำ ประมาณนั้นไม่ยากมีน้ำปลาร้าก็
อืม